รองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาท ได้แก่เรืออัครมงคลราชธานีผู้จัดการเรือนายจักริดประสานบอนจากตำบลจาระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ ค่ะ และรองชนะเลิศอันดับสามครองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาทได้แก่เรือหงแก้วป่าจากสปป.ลาวค่ะ ผู้จัดการเรือนายสมพรอินรักษาแขวงคำม่วนสปป.ลาวค่ะเชิญค่ะ ปีหน้าคงได้รับความร่วมมือจากสปป.ลาวอีกนะคะ ค่ะ อันนี้คือเรือ ใหญ่ทั่วไปยาวใหญ่ทั่วไปไม่เกินห้าสิบห้าฝีพายต่อไปเป็นเรือกลางทั่วไปไม่เกินสี่สิบฝีพาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครองถ้วยเกียรติยศนางเฉลิมขวัญหน่อตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทได้แก่เรือสาวสวยวิจิตราผู้จัดการเรือนายวิจิตรสุขพิบาลอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ชื่อเรือมันคือชื่อนายกแต่เนาะ ขอบคุณอย่างมากมายค่ะท่านนายกอบจค่ะค่ะขอบคุณค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองครองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท ค่ะท่านนายกต่อเลยค่ะได้แก่เรือเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าผู้จัดการเรือนายสุวัฒน์พจมิตรจากธวัชบุรีร้อยเอ็ดค่ะ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะเงินรางวัล สองหมื่น บาทค่ะค่ะ ยินดีด้วยนะคะค่ะ ยินดีด้วยค่ะยังยืนอยู่นะคะรองชนะเลิศอันดับสามรองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้แก่เรือเทพศักดิ์สิทธิ์ผู้จัดการเรือนายทิศวันดีจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สุดยอดเลย สุรินทร์จะต้องมาหาเราทุกปีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปีต่อไปก็ต้องมาหาเราเช่นเคยค่ะค่ะ ประเภทเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกินสี่สิบฝีพายค่ะร รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครองถ้วยเกียรติยศนายพุทธภูมินาชัยเริ่มนายอำเภอกำมะลาไสยพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นหกพัน บาทได้แก่เรือพญานาคราชผู้จัดการเรือนายยุรนันท์สนั่นก้องตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เจ้าท่านะคะ ค่ะ ขอบคุณชาวเรือของเจ้าท่าด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เอาผู้ช่วยสบายไม่มาถือป้ายค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองครองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสามพัน บาทได้แก่เรือธิดาวารินผู้จัดการเรือนายปริญญาจันเพชรตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยค่ะ วันนี้นางรำได้ทำงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะหางานให้นางรำทำดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รองชนะเลิศอันดับสามครองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้แก่เรือพรวิชิตปู่เชียงโสมผู้จัดการเรือนางสาวปนัดดาโทนาพันธ์ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตัวเล็กๆเป็นผู้จัดการเรือนะคะค่ะเงินรางวัลหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะสุดยอดเลย ค่ะ ขอบคุณอย่างมากมายค่ะยังยืนอยู่นะคะประเภทเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกินสี่สิบฝีพายประเภทขอ ชนะเลิศและรองหนึ่งครองถ้วยเกียรติยศ พร้อมเงินรางวัล สี่พัน บาทถ้วยรางวัล รองถ้วยเกียรติยศนางสาวพิตราภูโคกนายกเทศมนตรีตำบลกำมะลาไสยค่ะพร้อมเงินรางวัล หกพัน บาทได้แก่เรือนางสาวเกตแก้วผู้จัดการเรือนายธงชัยจิตราชตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ท่านผู้ใหญ่ธงชัยจิตราชบ้านเมืองแก่หมู่ที่สองค่ะ ค่ะ เกตแก้วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล สี่พัน บาทธิดาสมนึกผู้จัดการเรือนายณัฐพลการเลิศตำบลนาดีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอย่างมากมาย ค่ะ พร้อมเงินรางวัล สี่พัน บาทค่ะ และโอกาสนี้ขออนุญาตชาวเรือมายืนด้านหลังท่านประธานเลยค่ะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานได้แสดงความชื่นชมยินดีพร้อมกับการกล่าวปิดงานในลำดับนี้ค่ะ